Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูปลาดอลลี่นึ่งมะนาวกันค่ะ สำหรับเครื่องยำนะคะ ก็จะมีน้ำมะนาวสัก ห้า ช้อนโต๊ะเนาะ น้ำปลา สามจุดห้า ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะ มีมะนาวฝานนะคะสำหรับตกแต่งน้ำตาลทราย หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ผักชีกับพริกแดงเม็ดใหญ่นี้เราเอาไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีพริกสดค่ะ กระเทียมจีนสักประมาณ ห้าหก กลีบนะคะ พริกกระเทียมนำไปหั่นให้เล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็นำไปใส่ถ้วย จากนั้นเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะคะ น้ำตาลทราย ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ คนทั้งหมดให้เข้ากันลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าอยากเพิ่มเติมอะไรก็ตามชอบเลย เสร็จแล้วก็ไปเตรียมปลาค่ะ สำหรับปลาที่เราจะนึ่งวันนี้นะคะ เราจะรองก้นจานด้วยกะหล่ำปีซอยเนาะ แล้วก็วางปลาดอลลี่ลงไปวันนี้ใช้สักสามชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ซื้อมาแบบที่เป็นแช่แข็งนะ มาละลายน้ำแข็ง แล้วก็ล้างทำความสะอาดพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งเนี่ยอย่าลืมตั้งหม้อนะคะ ให้เดือดๆไว้ด้วยนะ แล้วก็เราจะเอาน้ำยำเนี่ยราดลงไปสักส่วนหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อให้มันเข้าถึงตัวปลาเวลาไปนึ่งก็จะทำให้อร่อยมากขึ้น จากนั้นก็ นำไปนึ่งขณะน้ำเดือด เราใช้เวลานึ่งไม่นานนะคะ เพื่อนประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็สุกแล้ว พอนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก่อนเสิร์ฟก็ตกแต่งให้สวยงามนิดนึงนะคะ ด้วยมะนาวฝานกับพริกนะคะ พริกที่เป็นเม็ดใหญ่ๆเนาะ หั่นเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็ราดด้วยน้ำยำที่เหลือ สำหรับมะนาวฝานไม่จำเป็นต้องใส่เยอะแบบในคลิปนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นานมันจะทำให้เนื้อปลาขมได้นะ เพราะฉะนั้น ใส่นิดเดียวก็พอ แล้วก็ถ้าไม่ได้ทานเนี่ยก็แนะนำว่าเอาออกนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนมือใหม่ไม่เคยเข้าครัวแล้วว่าก็น่าจะทำได้นะ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ